ก่อนหน้านี้ช่วงโควิดนี่เงียบไหมครับที่เอานะ
เงียบมากค่ะเหมือนอ่าวนางเหมือนจะร้างเลย
สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับCHAIDAYOFF รอบนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยจะไปพายเรือคายัคที่อ่าวท่าเลนเวลาที่เพื่อนๆหลายคนนึกถึงกระบี่เนี่ยก็จะนึกถึงเกาะพีพีทะเลแหวกแต่จริงๆเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่เลยนะครับที่น่าไปรอบนี้จะพาไปอ่าวท่าเลนไปดูดีกว่าครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram CHAI_DayOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูดีกว่ากับอ่าวท่าเลนจังหวัดกระบี่ไป กลับมาอีกรอบกับCHAIDAYOFF รอบนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกระบี่สำหรับรอบนี้เนี่ยจะไปพายเรือคายัคที่อ่าวท่าเลนครับ ที่เห็นตอนนี้เนี่ยชายกำลังจะขี่มอไซค์ไปดูทัวร์วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ว่างนะครับตั้งใจจะไปหากิจกรรมทำแล้ววันนี้เนี่ยอากาศก็ดีด้วย วิวที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยเป็นริมชายหาด หาดนพรัตน์ธารา วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อากาศดีมากๆครับ ท้องฟ้าก็ใส แดดก็ดี สำหรับหาดนพรัตน์ธาราเนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้ๆอ่าวนาง เป็นหาดที่ค่อนข้างเงียบสงบ แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ วิวก็สวยมากๆนะครับ มองไปไกลๆจะเห็นภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ที่ตั้งเรียงรายอยู่กลางทะเล หาดนพรัตน์ธาราเนี่ยยังไงก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ถ้าเพื่อนๆเบื่ออ่าวนาง ก็ลองมาพักที่นี่ได้นะครับ แล้วรอบนี้ก็แบบที่บอกนะครับว่าจะไปพายเรือคายัคที่อ่าวท่าเลน ซึ่งจะอยู่ห่างจากหาดนพรัตน์ธาราเนี่ยประมาณ 30 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ถึงแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ไปดูแผนทัวร์ในวันนี้กันก่อนดีกว่าสำหรับทัวร์เนี่ยใช้ก็ซื้อเอาแถวอ่าวนางนะครับเป็นเคาน์เตอร์ราคา700 บาทเดิน walk in เข้าไปเลยครับมีหลายเจ้าแล้วก็มีหลายแบบ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆไปดูทัวร์กันก่อนดีกว่า
โปรอยากได้เป็นแบบอยากได้เป็นทัวร์ที่มันเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงอะครับ
อ๋อ
พี่แนะนำสักสองได้ไหมครับ
มันจะมี sunset นะคะบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็คายัก คายักจะมีบ่ายโมงครึ่งเหมือนกันค่ะ ค่ะ พายเรือคายักอ่าวท่าเลน
เริ่ม ครับเริ่มบ่ายโมง sunset นี่ไปไหนบ้างครับ
บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ครับ 6 โมง sunset จะมีไปเกาะปอดะ เกาะไก่ทะเลแหวก เนี่ยถ้ำพระนาง
อ๋อ
อ่าวไร่เล เกาะทำเหมิงเกาะสี่
ปอดาปอดาที่มันเป็นคล้ายๆอืม
เป็นแท่งๆแบบนี้ค่ะคล้ายๆเต็มบอลแล้วก็เกาะไก่
ครับ กี่โมงครับ
ไป ไปดูประมาณนี้ประมาณทุ่มครึ่ง
ไอทัวร์คายักนี่มันมีอะไรบ้างครับ
คายักมันจะมีไปอ่าวท่าเลนโปรแกรมนี้เลยถ่ายรูปไปอ่าวลิง
อ๋อ
แล้วก็ถ้ำจระเข้แต่ว่าไม่มีจระเข้นะ <laughs> ไปถ่ายรูปข้างหน้ามันคล้ายๆจระเข้ห้าปากอะค่ะแล้วก็ไปนี่ไป
<laughs> อ๋อมีฟัน
location แบบนี้แล้วก็ไปกับไกด์ไปกับกรุ๊ปทัวร์ค่ะ
ไปกันไม่เยอะใช่ไหมครับอันนี้
ไม่เกิน10 คนค่ะ
ราคา
ที่ให้ราคา700ปกติราคา1,000เป็นโปรแกรม4
ได้ ครับ
ชั่วโมงแล้วก็มีรถรับส่งโรงแรมมีน้ำผลไม้หน้ากากเสื้อชูชีพ
อัน
กระเป๋ากันน้ำ มีให้ค่ะแล้วก็ไม่มีอาหารนะแต่ว่า
อันนี้เริ่มบ่ายโมงครึ่งถึง
ค่ะกลับบาร์
หก
6 โมงเย็นจ้ะ
หกโมงเย็น
ค่ะ
งั้นเอานี้ก็ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วงโควิดนี่เงียบไหมครับที่เอานะ
เงียบมากค่ะเหมือนอ่าวนางเหมือนจะร้างเลยเงียบมาก
อ๋อไอช่วงปีที่เขาแบบล็อกทุกอย่างนี่คือ
ใช่ค่ะสองปีสองปีปิดหมดแล้วก็มาเปิดช่วงแรกๆนี่ก็เดือนตุลานี่ก็เปิดเฉพาะขึ้นหน้าหาดอะค่ะ
ทุกอย่างปิดหมดเลย
โซนอื่นจะไม่ค่อยมีคน
อ๋อ อ๋อเปิดแค่หน้าหาดนี่
ตรงโค้งนี้ไปจนถึงโค้งหน้าหาด
อืมอืม
แล้วก็เลยหน้าหาดไปก็เงียบไม่มีคน
เลยหน้าหาดหมายถึงไอ้นพรัตน์ที่มีไนท์บาซ่านั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ค่อยมีแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีแต่ว่าไม่เยอะอะค่ะ
แล้วช่วงนี้มัน สถานการณ์ดีขึ้นไหมครับหรือว่าก็ยังเงียบอยู่
ดีขึ้นค่ะช่วงเมษานี้ก็แขกเริ่มเยอะ แล้วก็เนี่ยหลังจากนี้ก็เงียบอีกเพราะว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี่ก็เริ่มหน้าโลแล้วล่ะค่ะ
อ๋อโอเค
หน้าโลก็แขกก็น้อยแล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยดีด้วยฝนตกอะไรแบบนี้ค่ะมันเข้าฤดูฝน
ครับ
สรุปได้ทัวร์พายเรือคายัคที่อ่าวท่าเลนนะครับ ราคา 700 บาท ตอนที่ใจไปซื้อทัวร์เนี่ยเป็นช่วงเช้า ทัวร์จะเริ่มตอนบ่ายโมงครึ่ง มีรถมารับที่พัก ตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาเหลือกลับไปที่พักกันก่อนดีกว่าครับ กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราจังหวัดกระบี่นะครับสำหรับอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับอ่าวนาง จริงๆอ่าวนางเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตเนี่ยแหละครับมีโรงแรมมีรีสอร์ทอะไรเยอะ แต่ว่าที่อุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราเนี่ยมีลานกางเต็นท์ที่ราคาถูกมากๆเลยนะครับ30 บาทต่อคืนถ้าใครเอาเต็นท์มาเอง สะดวกสบายด้วยนะครับมีห้องน้ำมีร้านขายของอยู่ที่อุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราการเดินทางก็สะดวกวิวก็สวยด้วยสำหรับโปรแกรมวันนี้ของชัยเนี่ยจะไปพายเรือคายักนะครับซื้อโปรแกรมทัวร์มาทั้งหมด 700 บาทนะรถก็จะมารับที่ลานกางเต็นท์ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับจบทริปตอน6 โมงเย็นจริงๆที่กระบี่เนี่ยชัยเคยมารอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยไปดำน้ำนะครับแถวๆเกาะนะรอบๆ 4-5 เกาะรอบนี้ก็เลยไปพายเรือคายักดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับส่วนบรรยากาศเที่ยวในวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าปะ แบบที่บอกนะครับว่าบ่ายโมงครึ่งเนี่ยรถจะมารับที่พักพาไปที่อ่าวท่าเลนใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง มีบริการผลไม้เสื้อชูชีพกระเป๋ากันน้ำแล้วก็คนนำเที่ยว1คนนะครับ1กรุ๊ปเนี่ยรับนักท่องเที่ยวไม่เกิน10คน ตอนนี้ถึงอ่าวท่าเลนเรียบร้อยแล้วครับไปพายเรือคายักพร้อมกันดีกว่า
อ่าวท่าเลนเหรอครับ
ครับผม
มีกระเป๋ากันน้ำไหมครับ
มีครับ
ขอ พายประมาณกี่กิโลครับพี่
มันขึ้นอยู่กับระดับของน้ำครับคือของพี่เนี้ยคือก็ประมาณ5 กิโล เพราะว่าพี่ต้องอ้อมไป ด้านนอก ถึงจะเข้าไฮไลท์ได้ แต่ถ้าหากว่าช่วงน้ำขึ้นเต็มที่นะครับ ตีตรงไปอย่างเนี้ยมันจะใกล้
อ๋อมันตัดไปได้เลย
ครับผมเดี๋ยวผมมีแผนที่ให้
ได้ครับ
No water turn back turn around Okay not walk muddy bay chocolate the rock.
ขอบคุณครับ
ปีก็นี้แกเคยไปเด็กก็พูดเลยว่ามันคือ
หลังจากที่ฟังบีฟเกี่ยวกับแผนที่ วิธีการใช้อุปกรณ์ และเส้นทาง ตอนนี้ไปเริ่มพายเรือคายัคที่อ่าวท่าเลนกันเลยดีกว่าครับ วันที่ชัยไปเนี่ยเป็นวันธรรมดา แล้วก็เป็นช่วง low season ในกรุ๊ปเนี่ยมีแค่4คนนะครับ มีชาย1ชาวอินเดีย2แล้วก็คนนำเที่ยว ตอนที่ไปถึงอ่าวท่าเลนเนี่ยกว่าจะเก็บของทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็บ่าย 3 โมง ฟ้าเนี่ยเริ่มปิด ไม่ค่อยมีแดด แต่อากาศเนี่ยก็ยังร้อนอยู่ อุปสรรคเนี่ยก็คือลม ถ้าพายไปใกล้ๆฝั่งเนี่ยจะติดทราย ใช้เวลาออกเนี่ยยากเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงที่ไปเนี่ยจะไม่มีแดดจัด แต่แสง UV ก็ทำให้แขนแล้วก็ขาเนี่ยแสบไปหมดเลย ลมพัด คลื่นก็แรง การพายเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ เรือคายัก3ลำ กับคน4คน พายอ้อมสันทราย เพื่อที่จะไปอ่าวท่าเลน ต้านลม และคลื่น พายไปนิดเดียวเนี่ยเล่นเอาหอบเลยนะครับ แต่ยังไงเนี่ยก็ยังสู้ไหว ถึงแม้ว่าชาวอินเดียจะพายงงๆในช่วงแรก แต่พอเขาเริ่มตั้งตัวได้ เขาก็แซงชัยไปลิ่วเลยครับ เหตุผลก็ว่าเขาพายกัน2คน ส่วนชัยเนี่ยพายแค่คนเดียว จะว่าเป็นทรมานบันเทิง ก็คงไม่ผิด ตอนนี้ใกล้ถึงจุดไฮไลท์ของอ่าวท่าเลนแล้วนะครับ พายมาเรื่อยๆ จะเห็นภูเขาปูนตั้งตระหง่าน ขนาบสองฝั่ง หน้าเกรงขาม เหมือนเป็นประตู เปิดไปสู่อีกโลก ความรู้สึกที่ได้เห็นกำแพงหินสองฝั่ง ยิ่งทำให้สงสัย ว่าด้านในเนี่ยจะมีธรรมชาติอะไรที่สวยซ่อนอยู่ เงาจากภูเขาหินทำให้ร่ม น้ำเริ่มนิ่ง อากาศเริ่มเย็น เผยให้เห็นธรรมชาติที่สวยงามด้านใน ภูเขาหินที่ตั้งเป็นกำแพงสูง มีต้นไม้เกาะ สีของหินที่เรียงต่อกัน สายน้ำที่ลัดเลาะไปตามภูเขา คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างลงตัว ระหว่างทางจะมีสันทรายไว้ให้พักเรือ ถ้าพายแล้วเมื่อยเนี่ยก็พักก่อนได้นะครับ ธรรมชาติที่สมบูรณ์บ่งบอกมาในรูปแบบของสัตว์ต่างๆ ทั้งปลา ตัวเงินตัวทอง และลิง น้ำที่นิ่งทำให้พายแล้วรู้สึกปลอดภัย ได้โฟกัสกับธรรมชาติมากกว่าการโฟกัสจากความเหนื่อยเวลาที่พาย เริ่มพายเข้ามาเรื่อยๆ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยเริ่มเปลี่ยน จากภูเขาสูงกลายเป็นป่าชายเลนที่ถูกปกคลุมด้วยรากของโกงกาง จากทรายเปลี่ยนเป็นดินเลน มีป่าน้อยใหญ่ ปู แล้วก็นก ธรรมชาติเนี่ยดีมากๆ ทริคที่อยากจะบอก จริงๆการมาพายเรือคายักที่อ่าวท่าเลนเนี่ย เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อทัวร์มานะครับ สามารถมาติดต่อโดยตรงที่อ่าวท่าเลน พายตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็ย่อมทำได้ จะพายเที่ยวเองรอบอ่าวทั้งวันเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนราคาเนี่ยเอาตามตรงใช้ฟันธงไม่ได้นะครับ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับทัวร์ที่เพื่อนๆซื้อมา เวลา สถานที่ซื้อ แต่เรทเนี่ยจะอยู่ที่ 700 ถึง 1,000 ทริคที่ 2 คือถ้าสมมติเพื่อนๆไปพายช่วงเช้าเนี่ยน้ำจะขึ้น สามารถพายเรือคายักที่อ่าวท่าเลนไปได้ทั่วเลยนะครับ แต่ถ้าไปช่วงบ่ายแบบชัย เป็นช่วงน้ำลง เราสามารถพายเรือคายักเนี่ยได้แค่ครึ่งเดียว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลง น้ำนิ่ง ลมแรง หลายปัจจัยเลยนะครับ แต่ถึงยังไง การมาพายเรือคายักในรอบนี้ก็สร้างความประทับใจและได้เห็นหัวใจของอ่าวท่าเลนเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงเวลากลางคืนที่ไนท์บาซ่าหาดนพรัตน์ธาราชายออกมาหาอะไรกินพร้อมกับแขนที่เริ่มปวดในการพาย นั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยในจังหวัดกระบี่ พร้อมกับท้องที่เริ่มหิวเดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดกระบี่เนี่ยแน่นอนต้องนึกถึงเกาะพีพีอ่าวนางทะเลแหวก แต่จริงๆเนี่ยจังหวัดกระบี่ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะอยู่ที่เพื่อนๆจะค้นเจอหรือเปล่า หรือเมื่อค้นเจอเนี่ยจะออกเดินทางไหม การไปเที่ยวอ่าวท่าเลนในรอบนี้เนี่ยไม่มีอะไรผิดหวังเลยนะครับ ทุกอย่างทุกวันแล้วก็ทุกเวลาถูกจัดสรรมาให้เราแล้วแค่ enjoy ไปกับมัน เป็นไงบ้างครับกับอ่าวท่าเลนจังหวัดกระบี่ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนชายเนี่ยชอบมากๆจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เก็บไว้ในความทรงจำ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์แอดมารับข้อมูลข่าวสารของช่องCHAIDAYOFF นะครับ รอบหน้าจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ